สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Lineage 2M นะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับส่วนตัวก็แอบตื่นเต้นนะอีกไม่กี่วันเกมจะเปิดจริงแล้วใช่ไหมครับจะได้เล่นกันแล้วตัวเซิร์ฟ SEA ของเราเกมเปิดจริงวันที่ 20 พฤษภาคมนี้นะครับก็ยังไงใครยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยอย่าลืมไปลงกันด้วยนะครับพวกตัวลิงก์ต่างๆเนี่ยเจแปะไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมโดยที่เดี๋ยวในคลิปนี้จะพาไปดูเรื่องของพื้นฐานการเก็บเลเวลการฟาร์มพาดูระบบต่างๆรวมถึงแนวทางในการเลือก map ที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งมายังไม่แน่ใจว่าเกมเป็นแบบไหนยังไงจะเล่นดีไหมน่าเล่นหรือเปล่าในช่องมีทำคลิปไกด์ไว้ให้ประมาณนึงแล้วครับเช่นแบบว่าเรื่องน่ารู้ก่อนเล่นการปั้นตัวละครช่วงแรกแนะนำอาชีพเนี้ยครับยังไงเราดูพวกนั้นเพิ่มเติมก็ได้โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวพามาดูระบบพื้นฐานในการฟาร์มกับการเก็บเลเวลของเกมนี้ก่อนก็มันจะเป็นตามในจอเลยครับสำหรับเกมนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบว่า map กว้างๆครับ map ใหญ่ๆแล้วก็จะมีมอนเกิดตาม map แล้วก็บอทตีมอนตาม map ไปซึ่งก็จะไม่มีตัว stamina ด้วยนะครับเราสามารถบอทได้24ชั่วโมงเลยอย่างในจอตอนนี้ก็เห็นไหมครับแบบว่าตีตายไปตัวหนึ่งได้ EXP ได้เงินขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติใครไม่ชอบเปิดไอตัวมือถือหรือว่าคอมเราค้างไว้นานๆนะครับไม่เป็นไรนะคือมันแบบว่าไม่มี stamina จำกัดเราบอทได้ตลอดแต่ว่ามันจะมีเรื่องของบอทออฟไลน์ให้เราด้วยครับวันละ12ชั่วโมงอ่ะก็อย่างน้อยๆตอนนอนเนี่ยเราก็ปิดตัวมือถือหรือคอมได้ใช่ไหมครับตอนที่เราไม่ได้นอนก็อาจจะเปิดไว้หน่อยแล้วก็เดี๋ยวขอแทรกนิดนึงนะครับก็ตะกี้พูดถึงการบอทใช่ไหมครับตัวการบอทเนี่ยเป็นอะไรที่เราต้องทำเป็นหลักเลยที่แบบว่าเราจะได้ของได้เงินได้เลเวลนะครับแต่ว่าอย่างตัวลงดันเนี่ยก็จะมีด้วยนะครับลงดันนี่ก็สำคัญนะครับมีของรางวัลแบบว่าเยอะมากนะครับก็ต้องมาลงให้ครบใช่ไหมครับเนี่ยเราลองกดดูได้มันจะเป็นแบบว่าดันปกติดันพิเศษดันโลกอะไรก็ว่าไปนะครับของรางวัลก็ด้านขวานะครับสมุด skill เอยพวกแร่ต่างๆพวกอุปกรณ์สวมใส่มีหมดเลยนะครับอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันก็ต้องลงตามที่เราลงได้แหละครับลงเก็บรอบให้ครบจะได้ของเยอะๆนะครับมีแบบว่าจำกัดเวลาอะไรก็ว่าไปเสร็จแล้วทีนี้กลับมาต่อที่หน้าแรกนะครับก็วิธีการเปิดบอทอันนี้ก็ง่ายๆเนาะเราทำกันเป็นอยู่แล้วก็เป็นไอตัวเนี่ยครับกดแค่คำว่า auto hunt เนี่ยได้เลยนะครับแต่ว่าเวลา setting เนี่ยเรา setting จากตรงนี้ก็ได้ด้านซ้ายนะครับที่เป็นรูปสายฟ้าอันนี้มันก็จะเป็นตัวที่เจบอกว่าเราสามารถเปิดออฟไลน์ได้เนี่ยครับสมมติผมกดตรงนี้นะมันก็จะบอกว่าเอ้ยได้วันละ12ชั่วโมงอันนี้ผมมีเปิดไปแล้วนิดนึงอาจจะเป็นวันละ12ชั่วโมงนะครับก็กดจากตรงนี้เรากดตรงนี้ครับก็คือสตาร์ทได้เลยแล้วก็อีกด้านนึงนะครับไอตัว power save mode อันนี้ก็ตรงตัวเนาะถ้าเกิดสมมติเราจะให้มันอยู่ในหน้าประหยัดพลังงานนะครับสมมติเรายังไม่ได้แบบว่าออฟไลน์เนาะซึ่งอย่างไอหน้านี้จริงๆมันก็ค่อนข้างสะดวกนะครับมันก็มีรายละเอียดต่างๆให้เราดูค่อนข้างครบถ้วนนะครับเนี่ยแบบว่าใช้ตัว power save mode เนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วอยู่ map ไหนได้ตังค์เท่าไหร่ EXP เท่าไหร่แล้วพวกยา buff ต่างๆยาเติมเลือดหรือว่ากระสุนวิญญาณเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่แล้วน้ำหนักในกระเป๋าล้นหรือยังก็กดอย่างนี้ก็ได้นะครับทีนี้นะครับมาต่อกันก็จะบอกว่าสำหรับการเซตบอทเวอร์ชันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับหมายถึงว่าตัวบอทเนี่ยมีให้เราเซตค่อนข้างละเอียดนะครับก็น่าจะเหมาะกับการเล่นหรือว่าการใช้งานของเรานะครับมาดูจาก basic สุดก่อนเลยก็จะเป็นด้านซ้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นทั่วไปนะเช่นแบบว่ากินเลือดหรือว่ากิน MP เนี่ยเติมตอนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงหรือว่าอย่างตอน PVP เนี่ยจะมีตั้ง limit อะไรไว้เท่าไหร่หรือเปล่า ส่วนขวาล่างนะครับก็จะมีแบบว่า auto ไอตัวโหมดประหยัดพลังงานไหม manner mode นี่คือแจมคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราก็ลองมาปรับดูได้ แต่ว่าจริงๆต้องไปตรงนี้ต่อด้วยนะครับ ตรงหัวข้อ setting เนี่ยคือจะมีให้ปรับแบบว่าละเอียดบ้างเลยนะ เนี่ยเราลองดูครับมีแบบว่า search ของเอยตีมอนระยะเท่าไหร่เอยแล้วก็ priority เราจะทำอะไรก่อนหน้าหลังอะไรเงี้ยครับได้หมดเลยนะเซตได้เยอะมาก การเก็บของก็เหมือนกันใช่ไหมแบบว่าจะเก็บชิ้นที่แบบว่าเอาความ rare เท่าไหนขึ้นไปชิ้นนี้เก็บไหมไม่เก็บหรือยังไง ถ้าเกิดสมมติน้ำหนักล้นจะเก็บอยู่หรือเปล่า มันสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ มี auto แบบว่าย่อยของด้วยนะ แล้วย่อยของนี่ก็เลือกได้นะว่าเป็นของที่แบบว่าเอ้ยเราฝากสมุดตัว codex ไปแล้วหรือยัง ถ้าฝากแล้วย่อยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยก็สแกนก็ได้เหมือนกัน ก็ลองดูครับตัวบอทปรับได้ค่อนข้างอำนวยความสะดวกเราได้เยอะอยู่ ทีนี้นะครับมันก็จะมีตัวช่วยในการฟาร์มตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวขนนกเนี่ยครับที่อยู่ด้านบนของตัวจอ อันนี้ถ้าเกิดสมมติเรียกแบบเข้าใจง่ายก็เรียกเป็น blessing ก็ได้ครับ หลายๆเกมมือถือเนี่ยมันก็ใช้คำว่า blessing ถูกไหมครับ ก็คือว่าง่ายๆระหว่างที่เรามีตัวขนนกอยู่นะครับมันจะมีแบ่งเป็น stage ด้วยนะสำหรับเกมนี้ก็คือถ้าเกิดสมมติเรามีเยอะเนี่ยเลข stage ก็จะเยอะตามนะครับแล้วก็แบบว่าจะได้ตัวเนี่ยครับ EXP คูณกับตัวเงินคูณนะครับเยอะขึ้น อย่างอันนี้เป็น stage 3ใช่ไหมครับได้ 700% EXP แล้วก็ตัวเงินนะครับ 200%แต่ว่าตัวขนนกเนี่ยมันน่าจะมี rate ในการลดอยู่ อันนี้ผมไปลอง test มาแล้วมันไม่ใช่แบบว่าขนนกอันนึงเนี่ยคือเราตีมอนตัวหนึ่งเราลบ1นะครับมันจะเหมือนแบบว่ามีเป็นค่าคงที่อยู่ว่าได้ EXP หรือได้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วจะลบ1นะครับก็อันนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสครับก็คือเราบอทตัวไหนก็ได้ครับที่เราอยากจะบอทเนาะแล้วให้มันเป็นแบบว่าช่วงที่เรามีขนนกแบบว่าอยู่ stage เยอะๆก็โอเคแล้ว ซึ่งในตัวขนนกหรือว่า blessing เนี่ยคือมันได้จากหลายที่มากเลยครับ อันนี้คือบอกไม่หมดเลยนะ ส่วนใหญ่ก็แบบว่า Battle Pass ก็มี login รายวันกิจกรรมอะไรเงี้ยมีแทบทุกที่เลยครับ แต่ว่ามันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยได้ถ้าเกิดสมมติเราเล่นไปสักพักนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่ขนนกจะเหลือกัน แต่ว่าเล่นไปสักพักเนี่ยจะเริ่มร่อยหรอครับ มันจะมีตัวนี้ช่วยครับ สามารถกดซื้อได้ มันจะเป็นคล้ายๆกับการันตีขนนกเนี่ยครับเดี๋ยวลองกดให้ดูแป๊บนึงนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คือมันจะบอกว่าถ้าเกิดสมมติเราใช้ไอเทมชิ้นนี้นะครับระยะเวลา 31 วันนะครับ มันก็จะการันตีว่าตัวขนนกเนี่ยมันจะไม่ถูก consume ไปต่ำกว่า 200เนี่ยครับ เพราะว่าตะกี้เราเห็นมีเลขขนนกแล้วก็มี stage ใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติมันอยู่ที่เกิน 200 ขึ้นไปเนี่ย ก็คือมันจะยังเป็นไอตัว stage 3นะครับ ก็จะได้เป็น 700 กับ 200 ที่เราเห็นกันไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติมันน้อยลงมานะครับ1ถึง200 ก็จะเหลือแค่ 400 กับ 150 หรือว่าถ้าเกิดไม่มีเลย มันก็จะเป็น 100 100งี้นะครับ เหมือนอันนี้มันช่วยแบบว่าเป็นการันตีให้มันล็อกไว้ว่าแบบไม่ต่ำกว่า 200 อะไรงี้นะครับ เอ๊ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าตะกี้เจพูดสลับหรือเปล่านะครับ ก็คือมันบอกว่าเนี่ยครับ at least stage 2 นะ ก็คืออย่างแย่สุดพอเราใช้นี่ก็คือจะอยู่ในไอตัว 400 กับ 150% นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลือก map ที่เราจะฟาร์มหรือว่าเปิดบอทนะครับ ก็ส่วนตัวอย่างแรกเลยเนี่ยอยากจะเชียร์ให้บอท map ที่ตัวละครเราสามารถสู้ได้สบายๆนะครับ หมายถึงว่าเคลียร์มอนได้เร็วเนี่ยครับเน้นปริมาณ เพราะว่ามันจะดีตรงที่ได้เงินเยอะด้วย แล้วก็ไม่ค่อยเปลืองยาด้วยครับ ดีตรงที่เราไม่ต้องคอยมาเติมยาบ่อยๆนี้นะครับ แต่ว่านี้ก็มีข้อยกเว้นนะ ถ้าเกิดสมมติมี map ที่ เรามีของที่เราอยากได้จริงๆอยากฟาร์ม map นั้นเป็นพิเศษอยากได้ของบางชิ้นเนี่ยไอ้อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับก็ไปอันที่เราอยากได้ของก็ได้ อย่างอันนี้ผมลองเปิดบอทตีให้ดูนะครับก็อย่างแบบนี้จริงๆมอนมันก็เลเวลไม่เยอะครับแต่ว่ามันก็ยังบอทแล้วก็ขึ้น EXP โอเคอยู่แล้วก็ไม่ค่อยเสียตังค์ด้วยครับเนี่ยคือเราตีประมาณแบบว่า 2-3 ทีตายแล้ว EXP ประมาณ 800 นะครับ 600ถึง800 เงินประมาณ 200 บวกลบนะเนี่ยจะเป็นฟัน 2-3 ทีตายใช่ไหมก็โอเคอยู่เพราะว่าบอทยาวๆได้ทิ้งไว้ข้ามคืนยาไม่หมดอะไรเงี้ยเพราะว่าแทบมอนจะไม่ตีสวนเลย แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดสมมติไป map ตัวที่ไอ้นี่นะครับที่อยากเป็นตอน quest ปัจจุบันที่ไปถึงเนี้ยจริงๆมันก็ฟาร์มได้นะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติตอนเราอยู่จอพอได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยู่จอนี่คืออาจจะยาบดบ่อยต้องคอยเติมนี้นะครับ นี่นะนี่จะเป็น quest ปัจจุบันที่ผมทำถึงจริงๆก็ยังไม่ได้เป็น quest ไกลสุดนะแป๊บหนึ่งนะคนเพียบเลยจะลองตีให้ดูเฉยๆว่าแบบมันต่างกันประมาณไหนยังไงนะแป๊บหนึ่ง ตรงนี้คนเพียบแสดงว่า map นี้มันอาจจะเป็น map ที่ของโอเคด้วยหรือเปล่าคนเลยมาฟาร์มเพียบเลยอ่ะตรงนี้ก็ได้เนี่ย auto hunt นี่นะอ๋อแต่ว่ามันจะเก็บของก่อนด้วยอันนี้ผมตั้งไว้ว่าแบบให้เน้นเก็บของด้วยไง เนี่ยได้ละเดี๋ยวได้ตีตัวนี้มันก็จะแบบว่าคล้ายๆกับ EXP จริงๆมันก็ดีอยู่แต่ว่าเรื่องเงินกับเรื่องยาก็อาจจะเปลืองนิดนึง เห็นปะตะกี้เราฟันแค่ที2ทีตายใช่ไหมครับอันนี้ฟันนานมากเลยกว่าจะตายตัวนึง เนี่ยคือนานมากเลยนะกว่าจะตายตัวนึงแต่ว่า EXP ก็ 7,000 แต่ว่า 7,000 จริงๆผมว่าก็ไม่ได้ถือว่าเร็วกว่ามากใช่ไหมเพราะว่านับจากจำนวนครั้งที่เราตีนี่คือตะกี้เราฟัน 2-3 ทีนี่มันฟันเป็น10 ทีเลยEXP อาจจะแบบว่าพอสูสีแต่ว่าที่แน่ๆคือเงินได้ไม่เท่าแน่ๆเพราะว่าเงินแบบว่าเพิ่มมาแค่จาก200เป็น400แต่ตีนานนะครับแล้วก็กินยากินอะไรเยอะด้วย ก็ประมาณนี้ครับอย่างแรกก็คือเน้น map ที่แต่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกนะว่าถ้าเกิดสมมติเรามีของที่อยากล่าจริงๆหรือว่าเราอยู่จออยู่อย่างเงี้ยจะเติมยาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็โอเคอยู่แต่ว่าถ้าเกิดไอตอนที่เราบอทยาวๆก็เน้นอันที่มันสบายๆที่เราไอ้นี่ครับที่เราเคลียร์มอนได้เร็วๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทีนี้นอกจากเรื่องของการที่เราต้องสู้มอนได้ระดับหนึ่งเคลียร์มอนได้ไวระดับหนึ่งนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเลือกมอนละว่าแบบเราจะเอาของอะไรนะครับก็คือมอนเนี่ยมันจะมี drop ทุกอย่างเลยนะครับ drop ไอตัวของที่ใช้ในการ craft ต่างๆก็ได้สมุด skill ก็ได้แล้วก็ตัวอุปกรณ์สวมใส่ก็ได้นะครับก็อันนี้ก็พยายามเลือก map ที่อาจจะของราคาแพงก็ได้หรือว่าเราจะล่ามาใช้เองนะครับอย่างสมมติของเจนเนี้ยตัวนี้มันจะเป็นตัวดาบคู่นะครับก็อาจจะกดสมุด skill มาก็ได้เนี่ยก็คือมี skill ที่ยังไม่ได้เรียนใช่ไหมครับสมมุติเราสนใจ skill นี้นะครับ Sonic Rage ก็เป็น skill แบบว่ายอดนิยมเลยของสายนี้นะครับเราก็กดขึ้นมาดูมันก็จะมีบอกว่า drop จากที่ไหนบ้างนะครับก็กดดูได้เนี่ยอย่างอันแรกสุดเลยนะครับอันบนก็จะเป็น map ที่แบบว่าก่อนใช่ไหมก็มีโอกาสที่จะง่ายกว่าแต่ว่าเราต้องกดเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอย่างอันนี้มันบอกว่า drop จากตัวนี้ใช่ไหม Mutate Kuma ใช่ไหมเรากดเข้ามาเนี่ยมันก็จะพามา map ที่บอกเราก็กดคำว่า Monster แต่เราจะสังเกตว่าไอตัว Mutate Kuma ตะกี้เนี่ยเป็นบอสเลยนะเป็นบอสประจำ map เนี่ยครับเนี่ยตัวอื่นเป็น common ใช่ไหมไอตัวนี้เป็นบอสก็ถ้าเกิดเป็นบอสก็อาจจะข้ามไปเพราะบอสนี่คือไม่ใช่อะไรที่เราแบบว่าบอทค้างเอาไว้ตีอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็กดออกมา แล้วก็ดูอันถัดไปนะครับเนี่ยก็ดูอย่างนี้ก็ได้ ถ้าเกิดแบบว่าเวลาเลือก map ทีนี้มันจะให้ไปคูมาทาวเวอร์6กับ7แต่ว่าคูมาทาวเวอร์ก็เหมือนกันคูมาทาวเวอร์มันก็จะเป็นตัวคล้ายๆกับเป็นดันเงี้ยครับถึงจะเป็นดันที่เข้าได้เยอะก็เถอะแต่ว่าก็ไม่ได้บอททิ้งไว้ใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบว่าถ้าเกิดสมมติเราจะล่าแล้วเรามีตัวสิทธิ์เข้าดันมีตรงเวลามันพอดีก็มาได้เหมือนกันเนี่ยก็ค่อยๆกดไล่ดูไปครับตามที่เราแบบว่า จะไปฟาร์มนะครับอย่างอันนี้เรากดไล่มาต่อเบรกาออกทิป นี่ก็จะเป็นกดดูมอนนะครับ นี้เป็นตัวมอนธรรมดาแล้วใช่ไหมก็อย่างเงี้ยเราก็ไปลองฟาร์มดูได้แต่ว่าอย่างแบบนี้จริงๆผมก็มีไปลองมาคร่าวๆแล้วนะมันจริงๆมันต้องดูมากกว่านั้นนี่คือพอเรา warp ไปเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่า map นี้คือถ้าเกิดเทียบกับ map ก่อนหน้าที่เราเห็นมาใช่ไหมมอนมันจะน้อยมากเลยครับเนี่ยเดินมาแทบไม่เจอมอนเลยเพราะว่ามันจะไปอยู่ตรงเต็นท์ เดี๋ยวผมเดินพาไปให้ดูมันจะต้องเดินเลยไปนิดนึง เดี๋ยวนะมันจะเป็นตรงเนี่ยประมาณด้านซ้ายเนี่ยมันจะเกิดในแบบว่าโซนแคมป์ของมันเป็น orc ที่แบบว่าอยู่ในหมู่บ้านมันอะไรเงี้ยแล้วมอนมันก็จะไม่ค่อยแน่นมากเนี่ยครับจะมีตามที่เห็นในจอ ก็อาจจะต้องดูว่าไอ้ map นั้นมันเป็นมอนปกติหรือเปล่าหรือว่าเป็นบอสหรือเป็นดันอะไรเงี้ยถ้าเป็นมอนปกติอาจจะต้องมาดูเพิ่มนิดนึงว่าไอ้ map นี้เนี่ยมอนมันเกิดเยอะโอเคไหมมีคนอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าง map นี้ก็จริงๆก็พอได้นะไอโซตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมติไม่มีคนอื่นมาบอทที่เดียวกับเราเงี้ยอาจจะมอนเกิดทันอยู่ครับแล้วก็ทีนี้ก็ตามที่บอกไปนะครับบางทีแบบว่าอาจจะไม่ได้ล่าของใช้เองก็ได้ของบางชิ้นราคาอาจจะสูงในตลาดนะครับล่ามาขายก็ได้แล้วก็สามารถกดดูได้หมดเลยนะครับอย่างสมมติเช่นอุปกรณ์สวมใส่ละกันของอาชีพผมเนี้ยมันก็สามารถกดดูได้นะครับว่ามีเกรดอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ใช่ไหมเราอาจจะคลิกขึ้นมาดูเนี่ยครับเกมมันจะบอกหมดเลยนะก็คือเหมือนเดิมว่ากดตรงนี้ครับ Monster Loot มันก็จะบอกว่าเนี่ยมี map ไหนบ้างแล้วก็ไปลองไล่ดูว่าแบบเอ้ยมอนมันเกิดเยอะหรือเปล่าเป็นดันหรือเปล่าหรือเป็นมอนธรรมดาหรือเป็นบอสอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองดูอย่างนี้ก็ได้หลักๆก็น่าจะเลือกกันจากแค่นี้เลยครับมีของที่เราอยากได้พอดีหรือมีของราคาแพงหรือว่าถ้าเกิดจะไม่สนใจเรื่องของก็หามอนที่แบบว่าเราเคลียร์ได้เร็วๆมอนมันเกิดเยอะๆเต็มจอเงี้ยครับ EXP ไวๆแบบนั้นก็ได้เหมือนกันโอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงเดี๋ยวไว้รอเล่นตอนเปิดจริงกันนะครับ20 พฤษภาคมนี้นะใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนครับยังไงขอบคุณมากเลยครับ